อันนี้มันซีรีส์อะไรพี่โอ๊ตที่ผมพูดเมื่อกี้
เจ๊ทั้งหนึ่งใหญ่
เจ็ดเหรอ
น่าจะ
โคตรใหญ่นะ หน้าแม่งใหญ่มาก เทวดาสาธุอิมพีเรียนนะรู้ยัง
ไปได้ป่ะ
ไปได้ค่ะกี่โมงอ่ะ
ก็ลองไปดูดิว่าทีมงานเขาผมไม่รู้จักอ่ะ
ไปได้ครับไปได้
ได้กี่โมง
ลอง
ที่เดียวกันเนี่ยเสียง
เก้าโมงครับ เก้าโมงไม่ได้
ผมไม่รู้ว่าทีมงานเขานี่หรือเปล่า
นะฮะ
ผมไม่รู้ว่าเช้า
ถึงยังอ่ะ โอเค
อย่าหลบเลยดิ
อะไรวะทีวีมั้ง อ๋อนั่นสี่ห้า
เนี่ยกำลัง ไปเดี๋ยวแป๊บเดียวถึง ฮะ ก็มาให้ของข้างล่าง สิบอะ
พอแล้วแม่ด่า
เยอะปะล่ะ
แค่นี้ก็
แค่นี้ก็แย่ใช่ไหม
เท่าไหร่ทั้งหมด
เออ
พอแล้วพอแล้ว เป็น
ไหนมามามานี่นะ
พอแล้วพอแล้ว
มันมองแล้วมันเหมือนจะชน
พอแล้วพอแล้ว
พอพอ ไปได้ได้
พี่แหววใช้มือเดียว
เหมือนเหมือนเมื่อคราวที่แล้วอ่ะไปจอดรถที่เมเจอร์รังสิตอ่ะรถจอดอยู่นี้รถอีกคันนึงอยู่นี้จะออกก็ไม่มองซ้ายไอ้ฝั่งนู้นก็ไม่มองรถออกแม่งชนตึ้งดีแม่งไม่กระเด็นมาโดนรถผมอ่ะ
เออก็เดินดูอยู่เดินดูแล้วกัน นะ
ผมก็เลยต้องเนี่ยไง ไม่ต้องเวรกรรมมีจริงนะไปทำมือ รอ
กลัว
รอ
พี่เนี่ยจริง
รอกุญแจรถ ไม่งั้นเวรกรรมมีจริง
ไปร้านเปล่า
ฮะ เข้าไปแป๊บนึงดิ
เจรถอยู่พี่เหรออยู่ที่ไหนนี่เหรอ
อ้าวเหนื่อยอยู่ อยู่ในโทรศัพท์ลืมไป อ่ะว่าไงพี่
พี่ครับ
เอาไงดีเรา
เก้าโมงครับ
เก้าโมง
แล้ววันศุกร์ ตั้งแล้ววันศุกร์เป็นศุกร์
แล้วสุดยังไม่ทราบครับ
ก็น่าจะเช้าแหละ
เช้าแหละ
ที่ไหนไม่รู้
เข้าห้างได้เหรอ
ก็มันเข้าสู่ได้ครับเข้าห้างไม่ไม่เข้าห้างเข้าทางที่จอดรถ ชั้นหกครับ
ลงด้านไหน ลาดพร้าว
อะไรที่จะมา
ดีครับ
ครับครับ
ไม่จะมีไม่จะมี คือในห้างมันจะเต้นได้
อ้าวไม่ออกนี่เหรอ
อันนี้ถูกแล้ว
ฮะ
ไม่ใครที่พูดขึ้น ขึ้นแล้วลงมาไง